ทำให้จำเป็นต้องมีการปรับเงื่อนไขต่างๆโดยเป็นข้อเสนอแนะและความคิดเห็นของประชาชน นักเศรษฐศาสตร์ ธนาคารแห่งประเทศไทย สภาพัฒน์และอีกหน่วยในและและอีกหลายๆหน่วยงานที่รัฐบาลนำมาปรับปรุงเป็นเงื่อนไขใหม่ โดยให้สิทธิเฉพาะ ผู้ที่มีเงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทและมีเงินฝากทุกบัญชีทุกบัญชีรวมกัน ไม่เกิน ห้าแสน บาท แปลว่า ถ้าคุณได้เงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น บาทก็จะไม่รับสิทธิ์ ถึงแม้ว่าเงินฝากคุณจะไม่ถึง ห้าแสน บาทก็ตามที และในขณะเดียวกันถ้าคุณฝากเงินเกิน ห้าแสน บาทแต่เงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท ก็จะไม่รับสิทธิ์เช่นกัน เรื่องของเงื่อนไขซื้ออะไรได้ไม่ได้ ผมขอพูดตรงนี้ให้ชัด ประชาชนจะสามารถซื้อ สินค้าอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้น ไม่สามารถใช้กับบริการการให้บริการได้ไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมและผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อม ไม่สามารถนำไปซื้อบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณีได้ ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้ ไม่สามารถจ่ายค่าเรียนค่าเทอมได้ ไม่สามารถนำไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ หรือซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติได้ แลกเป็นเงินสดไม่ได้ แลกเป็นเงินสดไม่ได้ แลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆไม่ได้ เรื่องประเภทร้านค้า ขอชี้แจงให้ชัดเจนว่า ให้ใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านค้าไม่ได้จำกัดแต่ร้านที่อยู่ในระบบภาษี ไม่จำเป็นต้องจดแวตไม่จำเป็นต้องจดแวต ร้านค้ารถเข็นร้านโชห่วยร้านค้าที่อยู่บนแอปเป๋าตัง ใช้ได้หมด แต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ และร้านค้าที่จะขึ้นเงิน ได้ ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น ขอบเขตการใช้งานจะใช้ได้กับร้านค้า ที่อยู่ในอำเภอเดียวกันกับบัตรประชาชนของท่านย้ำนะครับอำเภอซึ่งปรับขยายตามความเห็นของทุกภาคส่วนและต้องจ่ายเงินกันแบบ face to face เรื่องของระยะเวลาหกเดือนสำหรับการใช้ครั้งแรกก็ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อให้เกิดมีเงินหมุนเวียนเกิดขึ้น และหากไม่ได้ใช้สิทธิ์ ที่เหลือก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ และเงินที่ถูกใช้และเข้าไปอยู่ในระบบจะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้จนถึงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ